เอาละครับผม สวัสดีครับ มาอยู่กับช่อง Tomนิตทำไปเรื่อย มา เจอกันอีกครับ กับแนวทางฮานอยของเฮา เสียดาย หมู่ว่านนี่ เกือบเนาะเกือบแตก ลาว เกือบแตก3ตัว ให้จับ30ไว้ครับมัก30แต่ว่า30มันมาข้างหน้าเนาะ จับไว้3ตัวเลย เลข3ตัวบ่เข้าให้เลยครับ130เนาะ310 301ลาวเสียดายครับ มาเว้าถึงตัวเลขกันจักหน่อยครับกับแนวทางของเฮา ว่านี่รัฐบาล นี่เฮาก็ต้อง บ่ค่อยปานใดเด้อครับเนาะ เสียดายรัฐบาลก็บ่โอเคให้เฮาเลยครับ42 52 62ออก82รัฐบาลออก บนออก8 2 6 2 8ประมาณนี้เนาะครับเนาะล่างออก19ผู้ใดเฮงๆรวยๆ ก็ถ้าแม่นถูกจากอาจารย์คนอื่นก็ถ้าเข้าแล้วก็พอแล้วครับหยุด เนาะเป็นแนวทางการหยุดผู้ว่าให้เฮาได้เงินมื้อนั้น ถ้าเฮาเข้าแล้วก็หยุดเอาไว้ก่อน ถ้าเข้าปุ๊บ บ่เข้าเฮาก็ต้องตาม ปุ๊บถ้าเข้าแล้วก็หยุดต้องมีทุนบวกเพิ่มต้องมีทุนนะครับ เล่นฮานอยเล่นหวยทุกหวยแหละต้องมีทุนตามมันนะครับ ถ้าหยุดหรือถอดใจหรือบ่มีหม่องซื้อหรือประมาณใดเฮาก็ แนะนำให้ดูเฉยๆนะครับบ่ต้องซื้อหรอกครับ เนาะมันมีทุนเฮาต้องหยุดครับ เพราะว่าซื้อหวยนี่มันไม่ทำให้คนรวยแต่ถ้าคนดวงดีมีดวงอีหลีดวงเฮงบุญหลายอีหลีมันถึงจะถูกรางวัลได้ครับถ้าเฮาถูกเล่นแบบนี้มันต้องมีทุนอย่างเดียวนะครับ อันเว้าไว้ก่อนนะครับผม เพราะว่า บางคนอาจจะไลน์มาบ่ถูกประมาณนี้ครับเฮาก็ เราก็ไม่ได้การันตีการคำนวณของเราว่ามันจะออก 100% นะครับ เลขที่เราคำนวณมันไม่ได้มั่นใจว่าเราจะต้องมา 100% ถ้ามา 100% ปานนั้น มั่นใจขนาดนั้นเฮาต้องซื้อเองนะครับผมต้องซื้อเองครับรวยไปแล้วนะครับผมอันนี้เฮาเว้าไว้ก่อนที่ว่าบางคนอาจแบบว่าบ่ถือก็ นะประมาณนี้ครับมันก็รู้สึกว่า มันเป็นแนวทางนะครับแนวทางการคำนวณ กับทั้งช่องเฮาแนวทางทั้งนั้นนะครับช่องอื่นก็เป็นแนวทางหมดนะครับ ว่า มันจะไปทิศทางใดทางนี้ครับ เฮาบ่สามารถเจาะฮู้ว่ามันจะออกบ่ครับ เจาะไว้หกโตแปดโต มันบ่เข้าก็มีนะครับ เจาะเลขถึงเลขจะมาตัวเด่น แต่เฮาเจาะบ่เข้ามันก็มีนะครับ มันอยู่ที่ดวง อยู่ที่บุญ อยู่ที่หลายอย่างนะครับเนาะ ขนาดบางเลขที่เราให้ไปคุณยังไม่ซื้อ มันก็เลขไม่ชอบ บุญไม่มีดวงไม่มีประมาณนี้ครับ ประมาณว่าบางคนบ่ถืกกะแชทมาหรือว่าไลน์มาจั่งซี้บ่ได้นะครับผมเนาะ เฮาเป็นแค่แนวทางนะครับ เฮาเป็นแค่แนวทางทั้งนั้นนะครับผม มันอยู่ที่บุญที่ดวงนำนะครับผม ทุนอันดับแรกทุน ถ้าตามนี่เข้าอย่างเดียว ความรู้สึก ยี่กีหรือว่าฮานอยหรือว่าหุ้น ถ้าเฮามีทุนตามมัน ตามไปฮอดลาวฮอดดาวฮอดใดก็เข้าแน่นอนนะครับผม ต้องมีทุนครับ ทุน นี่เว้าไว้ก่อนนะครับผม จากที่รู้สึกว่า ประมาณว่าถ้าเลขบ่เข้าคือว่ามาเหมือนกับจะมาว่าเฮาหรือเปล่าครับ มันก็ไม่โอเคนะครับผม มา ถ้าไผบ่มักก็ผ่านเด้อครับ ไผบ่มักก็ผ่าน ไผยังมักกันก็ครับ มันก็มีเข้ามีหลุดนะครับผมเนาะ บางคนก็เราจะทำที่ถูกใจทุกคนก็เป็นไปไม่ได้นะครับ เราต้องเป็นตัวของตัวเรานะครับผมเนาะ ก็ฝากดูแลดูช่องกันไปนะครับผม มา ฮานอยพิเศษ ออก 205 เข้าเรื่องกันจักหน่อยครับ ล่างออก 55 กะ 0 เฮาก็มาเลยเนาะครับ 0 เมื่อวานนี้เด่นเฮาให้ 0 กับ 2 เฮาก็เจาะบ่เข้าเนาะ เสียดายตั้งแต่น้อยแรกแล้ว นี่แหละครับ เจาะบ่เข้า มาตั้งแต่น้อยแรก 205 บ่มีครับ 05 ส่วนฮานอยปกติออก 905 เสียดาย 905 ก็บ่มีครับ 05 เนาะ ออกตัวเก่า 0 ล่างออก 34 ตัวเจาะบ่เข้าเลยครับ ส่วน VIP 526 เข้า 26 ครับ ล่างออก 06 เข้าครับ ถ้าไผตามเนาะ ถ้าไผได้ตามของเฮา เข้า VIP บนล่าง ไปต่อกันที่ลาวเลยครับ ที่เฮาลงบอกไว้ว่ามื้อนี้มันจะมีลาว ลาวของเฮาไปเข้าแต่ลาวบ้านนอกเนาะ ลาวห้าโต 24 เฮาเจาะไว้อยู่ครับ ส่วนข้างล่างออก บนออก ล่างในเว็บ 43 43 บ่มีครับ สามโตออก 301 ที่เฮาบอกว่ามัก 03 เฮาจับ 03 ไว้ แต่ว่ามันบ่มี 01 ให้เนาะ 301 บ่มี เกือบแตกสามโตครับ มา ยี่กีบวกล่าหุ้น มื้อนี้วันที่31ธันวาคม 0 กับ 5ครับ ยี่กีบวกล่าหุ้นจัดไป0กับ5มื้อนี้หวยหุ้นอาจจะหน่อยนะครับเขาหยุดกันแล้วครับ หวยหุ้นอาจจะมีอันเดียวเนาะจีนเช้าไต้หวันเกาหลี2อย่าง3อย่าง เขาหยุดครับหยุดปีใหม่ มื้ออื่นก็บ่มีเลยล่ะครับน่าจะบ่มีเลยหยุดหมดเนาะมื้ออื่นก็เป็นวันที่1ปีใหม่ขึ้นต้นปีใหม่เริ่มสิ่งใหม่ๆเข้ามาในชีวิต ขอให้ เจ้าที่เจ้าทางเทวดาฝ่าดินเปิดทางเปิดโชคเปิดลาภให้ทุกคนครับ ไม่ว่าจะตามอาจารย์ใดก็ขอให้เขาขอให้ถูก โชคดีมันหมานครับ ยี่กีบวกล่าหุ้นวันนี้0กับ5วิ่งลูดจัดไปครับ มาต่อกันเลยครับกับฮานอยวันนี้ ประจำงวดวันที่31ธันวา3ฮานอยเด้อครับที่เขาลงไว้พิเศษปกติ VIP ถ้าเขาน้อยใดน้อยแหลกแล้วก็หยุดถ้าบ่เขาเขาต้องไปต่อครับ เป็นแนวทางเลือกอีกทางช่องหนึ่งการวิเคราะห์คำนวณเฮาบ่ได้การันตีว่ามันจะมา 100% แต่ถ้าใครยังติดตามรับชมก็ฝากให้กำลังใจ อยู่ด้วยกันไปนานๆบางอย่างอาจจะไม่ถูกใจ ก็ต้องขอโทษขออภัยเราไม่สามารถถูกใจได้ทุกคนนะครับผม แต่ก็มีแต่ความหวังดีปรารถนาดีจากทางช่องเสมอครับ มา ต่อกันเลยครับ ตัวเด่น5คำนวณมือนี้ได้5กับ8 5กับ8 5ตัวเน้นครับตัวเน้นตัวแดงตัวเน้นตัวแดง52 57 5จับคู่มาครับ51 53 56ตกกันครับ19 52 57 51 53 56 19ครับจัดไปครับถ้าผู้ใดมักแนวทางอยู่ ฝากให้กำลังใจครับ บางที่อาจจะบ่ถูกใจ ก็ต้องขอโทษขออภัยนำด้วยครับ มาต่อกันเลยครับ 8 8ครับ 8จับคู่มา ก็จะมี 80 83 85 ตัวกันครับ มันมีอะไรอย่าง 6 7 หวังเป็นอย่างยิ่ง เนาะ การที่เราคำนวณเราก็อยากให้เขา อยากให้ทุกคน เขามาเบิ่งเขามาติดตามแล้วก็ ขอให้ถูกทุกๆงวด ประมาณนี้ครับ มาต่อกันเลยครับ 3ตัวครับ 8 5 2 3 5 2 8 5 7 ตัวกัน เอาอีกตัวหนึ่งครับ อีกตัวหนึ่งคือ152คือว่ามัก52เขาก็จับ52ไว้ครับ นี่แหละครับผม เป็นเพียงแนวทางเลือกอีกทางช่องหนึ่ง กำลังใจ ให้กำลังใจฝากสำคัญ กำลังใจด้วยนะครับผม อันไหนพูดบ่ดีบ่เพราะของขอโทษขออภัยครับ ขอโทษขออภัย เราก็มีแต่ความหวังดีนะครับ ต้องเข้าใจกันนะครับผมเนาะ บางที่คนลง ถ้าหวยบ่เข้าเฮาก็ รู้สึกแย่เหมือนกันนะครับผม ถ้าผู้ใด รับชมมาเรื่อยๆก็อยากให้รับชมต่อไป เลขก็ต้องมีเขามีหลุด ถ้าบ่เขาเฮาก็ต้องตามนะครับ อันดับแรกก็ต้องมีทุนนะครับผมเนาะ วิ่งรูดอาจจะได้อยู่ครับทุกมื้อครับ ถ้าวิ่งรูดเนาะ แต่ว่าเฮาก็เจาะ บ่เขาก็มีเจาะ ถ้าแม่นตัวเจาะเฮาครับ ถ้าผู้ใดได้รับชมว่าวิ่งรูดเขา ทุกมื้อบ่พิมพ์ไว้นะครับผม ค่ะ ยังมั่นคง การที่เราจะถูกหวยได้ ต้องตามอาจารย์ที่ แม่นๆสัก 2-3 คน ถ้าหลุดเขาก็หลุดบ่ได้หลายงวดหรอกครับ เพราะว่าเฮาต้องเชื่อมั่นและศรัทธาเขา ขอนี่สำคัญครับผม ลงบอกในกลุ่มคือกันนะครับผม การที่ลงหวยให้หลายๆอาจารย์นะครับบ่แม่นลงแต่ของแอดคนเดียว ว่า ถ้าเฮาเชื่อมั่นในอาจารย์คนใดเฮาก็ต้องตามอาจารย์คนนั้นเฮาก็จะเปลี่ยนใจสมมุติว่าเห็นเขาเข้าแล้วเฮาก็จะไปตามเขา เขาก็หลุดอีกคือเก่าเฮาก็ได้แต่หลุดไปเรื่อยๆเราต้องเชื่อมั่นและศรัทธานะครับผมสำหรับมื้อนี้ก็ขอโทษขออภัยที่พูดจาอาจจะบ่ดีบ่เพราะ ฝากให้กำลังใจกันไว้ครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณนะครับ ที่มารับชมขอให้มีความสุขหลายๆรวยๆเฮงๆปังๆปีใหม่ปีหน้าเริ่มต้นกันใหม่ครับมื้ออื่นมื้อนี้ก็ขอให้เฮงๆรวยๆแหละครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้า